สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่พี่น้องเด้อ สวัสดีปีใหม่ พี่น้อง FC แสงทองฟินแลนด์สู่สุขคนนะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญลำลำรวยๆเด้อพี่น้องสิ่งไหนบ่ดีก็ขอให้ทิมไปกับปีเก่า Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ พี่น้องค่ะพี่น้อง FC แสงทองฟินแลนด์หรือว่าพี่น้องทั่วโลกทั่วประเทศเลยนะคะขอมีความสุขค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆสิ่งไหนไม่ดีก็ขอให้ผ่านพ้นไปต่อจากนี้ก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะแล้วก็สุขภาพแข็งแรงเดินทางไปไสก็ขอให้ตลอดปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนสวัสดีปีใหม่ 2567 โชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะ
สวัสดี FC นิลุย Channel นะคะ ที่ติดตามก็ขอให้ FC นิลุยมีความสุขมากๆ มีความจงเจริญ มีความปลอดภัย มีความเดินทางไปไหนก็ขอให้รอดตลอดฝั่ง และที่สำคัญนะครับผมขอให้ทุกคนสมหวังในความรัก และขอให้ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีจ้า
สวัสดีปีใหม่ FC แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านเลยนะครับ FC แสงทองฟินแลนด์นะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยรวยอยู่เย็นเป็นสุข ประสบความสำเร็จทุกประการโรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มีนะพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ขออนุญาตถอดหัวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ
สวัสดีปีใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้แฟนคลับแสงทองฟินแลนด์ทุกท่านทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เดินทางตลอดปลอดภัยร่ำรวยเงินทองนะคะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ ร่ำรวยเงินทองทุกคนนะคะ รักแสงทองฟินแลนด์ไปนานๆนะคะ
พี่นุชเลย
สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ ปี 2024 นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ กิจการที่ทำอยู่ตอนนี้ก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ รุ่งเรืองยิ่งๆ ขึ้นไปนะคะ ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างแสงทองฟินแลนด์อย่างนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ อยู่เคียงข้างแสงทองฟินแลนด์แบบนี้ไปนานๆ แล้วก็ตลอดไปนะคะ รักนะคะ
สวัสดีปีใหม่นะคะแม่ๆทุกคน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนนะคะ ปีใหม่นี้นะคะ ตอนนี้ปีนี้ก็ปี 2024 แล้วนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สมปรารถนาทุกประการ โรคภัยไข้เจ็บอยามีนะคะอย่าจนร่ำร่ำรวยรวยนะคะ ทุกคนค่ะ ปีนี้ขอให้ทุกคนรวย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 
สวัสดีครับ สวัสดีวันปีใหม่นะครับ สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้มีความสุขกับทีมงานสารเวรแล้วก็ปี 2024 ด้วยนะคะ
ค่ะก็วันนี้ก็เป็นวัน Happy New Year นะคะ ก็ขอให้ ทุกทุกคน FC ทุกท่านและก็แม่แม่ FC ทุกคน FC ทุกคนในบ้านแฟนทอมแฟงทอมฟินแลนด์นะคะ มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองนะคะ ปังปังปังนะคะ แล้วก็ขอให้อวยพรให้บอสทั้งสองนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะไว้เจอกันใหม่ปีหน้าค่ะ อย่างวะกูงง
สวัสดีค่ะ ปีใหม่ที่จะเข้ามาถึงนี้นะคะ ปี 67 ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ทุกคนคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งที่ตัวเองคิด คิดดีได้ดี คิดไม่ดีก็ได้ไม่ดี ดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนจะเลือกสิ่งไหนนะคะ เข้ามาในชีวิตของตัวเองขอขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ไว้เจอกันปีหน้านะคะ บ๊ายบาย สั้นๆ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ทุกคน ก็ให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะมั่ว
สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปี 67 นะคะโดยกะขอให้พี่ๆแม่ๆทุกคนนะคะทางแสงทองฟินแลนด์แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยนะคะ ร่ำรวยเงินทอง เงินมาไหลมาเทมานะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะ ปีนี้ก็ 2024 แล้วนะคะ ก็ขอให้ FC ทุกคนนะคะ ร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ก็ขอให้แสงทองฟินแลนด์นะคะปังๆแบบนี้ทุกปีเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็นะคะโอ้ย ก็นะคะกับปีนี้ปี 2000อะไรก่อน2000 2ฮะ2024
24
นะก็ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ ปีใหม่ก็ขอให้มีอะไรใหม่ ๆ เข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ ขอให้FC ทุกคนนะคะ เป็นที่รักของแสงทองฟินแลนด์ ตลอดไปนะคะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ FC ด้วยลูก
สวัสดีปีใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
ขอให้แม่ๆด้วย
ขอให้แม่ๆทุกคนร่างกาย
แข็งแรง
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย มีเงินทองเยอะๆนะคะ แล้วก็ติดตามแสงทองฟินแลนด์ไปเยอะๆนะคะ
แล้วก็รักซิแกมเยอะๆด้วยครับ สวัสดีปีใหม่ค่ะพี่หมี
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปจ้า
ขอบคุณครับ บรรยากาศหลังเลิกงานนะคะทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็กำลังร่วมด้วยช่วยกัน แกะชุดเปลี่ยนชุดพี่น้องบรรยากาศด้านหลังนะคะ น้องเอมสวัสดีปีใหม่ FC หน่อยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้แม่มีความสุขมากๆนะคะ รักแสงทองฟินแลนด์เยอะๆนะคะ
บิณฑบาตจ้า
โอ้ยซีแกม
ล้อเล่น
พี่เนค่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่าน ทุกๆแม่
เมาหรือเปล่าเนี่ยพูดดีๆหน่อย
ทุกท่าน ก็ขอให้แม่ๆทุกท่านที่ติดตามของน็อตที่ว่าวงแสงทองฟินแลนด์เราก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข แล้วก็ให้ร่ำๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงนะคะปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขจ้า มาแม่น้อย
สวัสดีปีใหม่นะคะแม่แม่ FC ทุกท่าน แล้วก็ให้แม่แม่ FC แสงทองฟินแลนด์สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง แล้วก็เป็น FC แสงทองฟินแลนด์ตลอดไปนะคะ รักรักรัก
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับแม่แม่พี่พี่ FC ทุกคนนะครับ ก็ปีมังกรปีนี้นะครับ ขอให้ทุกคนคิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ และรักแสงทองฟินแลนด์เป็นนานๆนะครับ น้องซีเกมครับ
พูดแล้ว
พูดแล้วเหรอรักพี่วินเนอร์เปล่า ห้ามตูเข้าใจไหม
โตต้องโต
ขอบคุณค่ะบรรยากาศหลังเลิกงานนะคะ น้องโน้ตอวยพร FC หน่อยลูก สวัสดีปีใหม่ FC ด้วยลูก
สวัสดีค่ะ ขอให้ FC มีความสุขมาก ๆ นะครับร่ำๆรวยๆค่ะ
ขอบคุณครับ
มาแต่ไหนมาผู้ใดเนี่ย
เขามาขอรีบแดงฉัน
น้องเกดอวยพร FC หน่อยลูก
อวยพรขอให้
ปีนี้ปีมังกรโอ้โหสภาพ
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นภัยทุกคนนะคะ
ขอบคุณ
แล้วก็ขอให้ทำอะไรก็ราบรื่น ใครที่ติดขัดเป็นปีชงปีอะไรก็ขอให้หาย อะไรกัน แล้วก็ คนไหนที่ โอเค
คำฮอตไว้พร FC หน่อยครับ
อันฮอตเหมือนกับไอโดนผ่าตัดเลยดูสิทำไงดี
ได้
นะครับ สวัสดีครับขอพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีปีใหม่นะครับผมและ support และเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์แบบนี้ตลอดไปนะครับบ๊ายบาย
แล้วน้องซีแกงก่อนซีแกง
พี่ต้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ FC แสงทองฟินแลนด์ทุกทุกท่านทุกๆคนนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอีหยังกับบทอสุขภาพร่างกายแข็งแรงของพี่น้องเงินทองของนอกกายบ่ตายกะหาไม่ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านเจริญเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับ ให้เจริญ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 และรวยรวยรวย
สาธุ
ถึงจะหยือก็
หยือหวานเลยสิหยือหวาน
ปีใหม่นะครับผม2567นะครับพวกเราแดนดีทูบีนะฮะ พวกเรา D2B นะครับผม
ไม่รู้จักเลย D2B
พวกเรา D2B นะฮะ บิ๊กแดนบีมนะครับ
ไอ้บิ๊กแดน ผมแดนนะครับ ผมพูดนะครับ ผมแดนนะ
อวยพรให้ FC หน่อย อวยพร FC ด้วย
ขอให้ FC สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยครับผม
นี่น้องอุ้มนะคะ บอกบ่ค่อยเก่งนะคะ แต่ว่าเฮ็ดงานเก่งพี่น้อง พี่โอค่ะ
ครับ อยู่ดีมีแฮงด้วยครับ ขอให้ FC ร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบคุณที่ติดตามแสงทองฟินแลนด์ทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง ปีมังกรทอง 2567 นะคะพี่น้อง สวัสดี FC แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะคะ ขอให้ FC ทุกท่านนะคะพี่น้อง มีความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง กิจการรุ่งเรือง รุ่งเรืองนะคะพี่น้อง โอเคนะคะ ขอให้อยู่กับแสงทองฟินแลนด์เราตลอดไปนะจ๊ะ นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงในปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ ขอให้แสงทองฟินแลนด์เป็นรอยยิ้มของทุกคนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีปีใหม่ครับ 2024 นะครับ ทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองนะครับผม ขอให้เป็นปีที่ดี และก็เป็นปีที่ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ FC นะคะ สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้ได้สมปรารถนาทุกประการนะคะ น้องเขาก็ตื่นกันสิแม่ สวัสดีปีใหม่ FC
แต่เจ้าของนอนข้ามปีเนาะ พี่เบิร์นคะ สวัสดีปีใหม่ FC นะคะ
เอาอยู่บ่ครับ
เอาเลยค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ FC ทุกท่านนะครับ FC แสงทองฟินแลนด์ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ FC ร่ำๆรวยๆ สุขภาพดีนะครับ ถูกหวยทุกงวดนะครับผม ถูกหวยงวดละ 2-3 ล้านครับ ถูกทุกงวด งวดใดถูกงวดใดก็มาจ้างแสงทองฟินแลนด์ไปงานเด้อครับพี่น้องครับ
ขอบคุณ
เอาใหม่ได้ไหมครับ ลิ้นพันกันเอาใหม่ได้ไหมครับ